เทสพร้อมส่งครับ สายลำโพงบลูทูธ DIY ไม่ควรพลาดครับ เทสพร้อมส่งครับ สองใบครับ Go to ครับ ลุงไฮคาเฟ่ จังหวัดเชียงใหม่ครับ จังหวัดเชียงใหม่ตัวนี้ สองแบบสองสไตล์ครับ ดำดุดุแล้วก็ขาวหรูๆครับ ตัวดำนี่เป็นระบบ สองจุดหนึ่ง ครับ ซับ สี่จุดห้า นิ้วครับ เป็นแอมป์บอดฟ้านะครับ ส่วนตัวขาวนี่เป็นซับของ เจ บี แอล หก นิ้วนะครับ ระบบ สองจุดหนึ่ง เหมือนกันครับ แบตลิเธียม แปด ก้อนทั้งคู่นะครับ ตัวนี้เปิด สอง วันสบายๆครับ มีหลายขนาดหลายสเปคครับ สนใจติดต่อสอบถามได้